เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาแสดงความยินดีนะครับ เป็นหนึ่งในตัวแทนแล้วกันนะครับ ของรุ่นผมแล้วก็มีน้องๆหมออีกนะครับฝากมานะครับ ในโอกาสนี้จริงๆอยากจะพูดอะไรถึง พี่ต้อมสักหน่อยนะครับก็เป็นเวลากว่า 12 ปีที่ได้รู้จักกับพี่ต้อมนะครับซึ่ง พี่ต้อมนั้น เป็นเรียกว่าหนึ่งในบุคคลสำคัญของผมของเพื่อนๆแล้วก็ของน้องๆนะฮะ เขาเรียกว่า ต้องขอบคุณเรียกว่าโชคชะตาเลยนะครับ ที่ทำให้พบเจอกับพี่ต้อมนะครับท่านนั้นเป็นเหมือนกับ ทั้งเป็นหมอเทวดาเลยเพราะว่าตอนนั้นทางบ้านผมประสบปัญหากับโรคกระดูกทับเส้นอย่างรุนแรงทางบ้านนะครับจนเจอพี่ต้อมก็รักษาหายนะครับพี่ต้อมเป็นเหมือนอาจารย์หมออีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าพอได้เจอกับพี่ต้อมแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เลยแล้วก็ขอให้ท่านสอนให้ท่านก็ยินดีสอนเมตตาเป็นอย่างสูงทำให้พวกผมเรียกว่ามีแนวทางในการประกอบอาชีพแนวทางในการเป็นหมอที่ดีแนวทางในการทำคลินิกที่ดีนะครับจนถือว่าประสบความสำเร็จกันทุกๆคน นะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นรวมถึงมีทุกอย่างทุกวันนี้ได้ก็ พี่เป็นส่วนสำคัญของชีวิตพวกเราครับ แล้วก็นอกจากเป็นเหมือนอาจารย์หมอแล้วพี่ยังเป็นเหมือนที่ปรึกษาหรือเป็นเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าพี่ต้อมนั้นให้ความสนิทสนมให้ความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตให้แนวคิดในการอาจจะเชิงบวกเลยนะครับว่าเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรต่อคนอื่นเราควรดูแลคนอื่นอย่างไรนะครับ รวมถึงแนวทางในการแก้ปัญหาทุกๆด้านนะครับ ฉะนั้นพวกพี่นะก็เป็นเหมือนกับ เรียกว่าผู้มีพระคุณเป็นอย่างสูงของพวกเรานะครับ สำหรับโอกาสนี้นะครับบ้านนี้เป็นบ้านที่ต้องบอกว่า สวยงามสง่างามและเหมาะสมกับพี่ต้อมเป็นอย่างมากนะครับเป็นความเพียรเป็นความพยายามของพี่ต้อมที่สะสม ที่เหมาะสมกับบารมีของพี่แล้วนะครับ ก็ ขออวยพรจากอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึง บารมีต่างๆที่พี่ต้อมได้สะสมมานะครับขอให้บ้านหลังนี้นั้นอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะครับมีความสุขทั้งทางกายทางใจนะครับสุขภาพแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้น นะครับ ไปไหนมาไหนมีผู้คนรักและเมตตาแบบนี้เสมอเป็นแสงสว่างให้ผู้คนรอบข้างนะครับไม่ว่าทำอะไรก็ขอให้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นนะครับทั้งทางโลกทางธรรมและขอให้สมหวังทุกประการเลยครับผม
ครับก็ขอขอบคุณ หมอเนาะนะครับเรียกหมอก็ได้เนาะนะครับหมอทุกๆท่านทุกๆคนนะครับน้องๆหมอนะครับคำว่า